ครับมาครับ MM inLove ได้รับเชิญจากตัวแทน Manchester United ให้เข้าไปดูบอลที่ Manchester Suite VIP ได้ตั๋วมา 2 ใบครับ แต่มีแมงมุมไม่มา ก็เลยชวนก๊อฟกูรูลอนดอนมาครับ ตั๋วก็จะเป็นชื่อ PM เลยนะครับ สถานที่ก็ Manchester Suite VIP วันนี้มีความสุขครบวงจรเลยครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แล้วก็เอาความสุขมาแบ่งปันบีบีแฟนๆช่อง ตั๋วจะเป็นแบบ Hospitality ก็จะมีอาหารอยู่ 4 คอร์สเริ่มเลยครับ จานแรกเป็นเซอร์ไพรส์จากเชฟไม่มีอยู่ในเมนู อร่อย เริ่มต้นด้วยทาร์ตแซลมอน ซุปมันฝรั่ง เสร็จแล้วก็ตามติดด้วยไก่เลยครับ เน้นๆ PM ชอบมาก อร่อยสุดๆ ความฟินเล็กๆ ของคนชอบขนมหวานครับ อร่อย วิวตรงนี้ถ้าคนข้างล่างมองขึ้นมาก็จะเป็นรูปปั้นเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับใช้เวลากับการกินไม่ต้องเยอะครับ มาดูตั๋ว VIP ก็ต้องเข้าสนามแบบ VIP ครับนี่ผีแดงทั้งใจ จากที่นั่งตรงนี้มุมขวาบนเป็นอุโมงค์ส่วนมุมซ้ายบนก็จะเป็นพื้นที่ของทีมเยือน ที่นั่งของ Manchester Suite VIP ก็จะอยู่ตรงกลางพอดี ทางขวาก็จะเป็นทีมเรา ทางซ้ายก็จะเป็นทีมเยือน โอ้โห location ดีมากๆ มาดูเบาะกันครับ กูรูนั่งสบายเลย เป็นเบาะนิ่มๆ มีที่เท้าแขนอีกต่างหาก เป็น signature ของที่นั่งโซนนี้เลย มันสบายแบบนี้นี่เอง นักเตะลงสู่สนามแล้วครับ คลิปนี้เราไม่เน้นเรื่องการยิงประตู การเซฟประตู การต่อบอล แต่เราจะเน้นว่าที่นั่งตรงนี้มองเห็นอะไรบ้าง บรรยากาศเป็นยังไง ก็ฟังเพลงเชียร์จากแฟนๆ ในโอลด์แทรฟฟอร์ดกัน วนกลับไปตอนต้นนิดนึงที่บอกว่า happy มากๆ ในวันนี้ เพราะเราได้ตั๋ว VIP มา แล้วแถมแมนยูยังทำผลงานได้ดีชนะเลสเตอร์ไป 3-0 และตั๋วแบบนี้ยังมีให้เล่นเกมทายสกอร์ด้วย ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่า PM ทายไป 3-0 แต่ตอนช่วงท้ายมาดูกัน ส่วนตอนนี้แรชฟอร์ดเคลียร์เริ่มเล่นเกม ที่นั่งตรงนี้จะตรงกันข้ามกับ VVIP ที่ที่เซอร์อเล็กนั่งอยู่นั่นแหละ ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสจะเตรียมกล้องส่องทางไกลมาส่องด้วย จะให้ดีขอเห็นเดวิดเบคแฮมอีกคนนึง ไอดอลเลย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามอีกเหมือนกัน เราจะสามารถเห็นบอสสั่งการได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ทีมสตาฟโค้ชรวมถึงทีมมานั่งสำรองของเราด้วย โดยรวมๆแล้วที่ได้นั่งมาในโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ต่ำกว่า 10 ที่ ในความคิดเห็นส่วนตัวโซนนี้ถือว่าเป็นโซนที่ดีอันดับต้นๆของสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเลย ถ้าใครมีโอกาสได้มาลองนั่งดูรับรองไม่ผิดหวังครับ ส่วนตอนนี้ PM ลุ้นให้ไม่ยิงนะครับ ขอให้จบ 3-0 จะได้ไปลุ้นของรางวัล โอเค จบแล้วนี่คือทางกลับไปที่นั่งของเรา PM อยู่นี่ PM อยู่นี่ครับ PM อยู่นี่ ในห้องนี้ตีคร่าวๆว่ามีสัก100 คน มี 9 คนเท่านั้นที่ตอบ 3-0 แล้ว PM ก็เลยบอกกูรูกอล์ฟว่า รับรองว่าปีได้แน่นอน แล้วก็ได้จริงๆครับ จาก 9 คนจับฉลากเหลือ 1 ใบ อันขนาดนี้ได้มาจากมีแมงมุมเขาสอนไว้ครับ เราต้องมีความเชื่อ เราต้องมีศรัทธา และนี่ก็คือความ happy อีกเรื่องหนึ่งทาย 3-0 น่ะไม่ยาก แต่ทายในวันที่มาดูบอล แล้วก็ได้ของที่ระลึกจากแมนยูนี่สิ มันยากมากๆ แล้วมันก็จะเป็นเรื่องเล่าต่อๆไปว่า คนไทยได้ของรางวัลในห้อง Manchester Suite VIP.